การลุกลามเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 แบบที่ทางผู้บริหารระดับสูงของรัสเซียขู่หรือเปล่า ปรับ doctrine เพื่อที่จะรับมือ และนี่ก็คือ red line หนึ่งอย่างที่รัสเซียเคยประกาศเอาไว้นะคะ เสี่ยงไหมคะ สงครามโลกครั้งที่ 3
ตอบคำถามได้เลยว่าสุ่มเสี่ยงเพราะว่าเราก็เห็นระดับสงครามมันก็ขึ้นขึ้นลงลงมันก็ยังมีอุณหภูมิของมันอยู่อุ่นๆไปแต่ตรงนี้เนี่ยน้ำจะเดือดแล้ว สิ่งที่เซเลนสกี้พยายามจะทำเนี่ยเขาคือการปกป้องดินแดนของเขาความพยายามที่จะขับไล่กองกำลังของอีกประเทศหนึ่งออกไปจากดินแดนของเขาสิ่งที่รัสเซียก็กำลังทำก็คือดำรงความมุ่งหมายสำหรับพื้นที่ 18% ที่ไปยึดเอาไว้ถ้าเซเลนสกี้สั่งใช้เนี่ยตรงนั้นนะครับเซเลนสกี้เองก็ต้องรับผิดชอบนะครับว่าจะพาตัวเองจะพาชาติไปอยู่ที่ไหนอย่างไรตรงนั้นถ้ามันเริ่มขึ้นแล้วทุกอย่างจะไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเซเลนสกี้จะเป็นตัวเปลี่ยนครับรูปแบบสถานการณ์ของสนามรบแล้วก็ภูมิภาคด้วยซ้ำไป
ความท้าทายครั้งใหญ่โลกยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิง มาพบกันในงาน Follow the Future 2024 กับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศกว่า 15 ท่าน พร้อมดินเนอร์และ Networking Session ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event แต่คือก่อนที่ไบเดนเขาจะหมดระยะเวลานะคะ จะเป็นเรื่องของแรงจูงใจทางการเมือง หรือว่าประเด็นสำคัญอย่างการที่จะต้อง สู้กับเกาหลีเหนือนะคะ ที่เป็นพันธมิตรของรัสเซียที่เข้ามาผนึกกำลังกันก็ตามนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์นั้นยากซับซ้อนแล้วก็สุ่มเสี่ยงมากขึ้นนะคะ อย่างแน่นอน ทีนี้มีมุมมองจากทางบุตรชายของคุณทรัมป์นะคะ ที่ก็ออกมาโจมตีคุณไบเดนนะคะ ที่อนุมัติ การใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลนี้ว่าเป็นการวางยานะคะ ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ก่อนที่คุณพ่อของเขาจะมีโอกาสเข้ามา แล้วก็สร้างสันติภาพและรักษาชีวิตของประชาชนนะคะ ท่านนิพัฒน์ท่านลองประเมินในมิติเรื่องของทางการเมืองนะคะ แล้วก็บทบาทของคุณทรัมป์ผู้ประกาศว่าจะยุติสงครามรัสเซียยูเครนใน 24 ชั่วโมง พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มองว่าคุณทรัมป์จะทำอย่างไร เขาจะต่อสายหรือเปล่านะคะว่า อย่าเพิ่งมีการใช้อาวุธนะคะ หรือว่าเขาจะยับยั้งได้ไหมนะคะ สิ่งที่เป็นนโยบายของเขาที่เขาก็พยายามจะทำเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องยากขึ้นนะคะ คุณทรัมป์จะทำอะไรได้หรือเปล่าคะในตอนนี้
สิ่งที่คุณกีตาร์ได้กล่าวมาโดยโค้ดคำพูดของลูกนะครับของ คุณทรัมป์ นะครับที่ออกมาพูดตรงนี้นี่เลยนะครับมันเป็นคำพูดที่สะท้อนให้เห็นว่า
ค่ะ
มันอ่านกันออก นะครับว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็เราก็ได้คุยกันไปแล้วตั้งแต่ต้นโดยซ้ำไปว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ ในทางการเมืองนะครับของในวอชิงตันเองเนี่ย สิ่งที่จะต้อง คำว่าวางยานะครับที่พูดกันเอาไว้อะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็เป็นอะไรที่ มันก็มองได้นะครับว่าเอ้ย ทิ้งทวนนะครับภาษาไทยทิ้งทวนทิ้งทุ่น ทิ้งโจทย์ยากเอาไว้ให้ ตรงนี้ มองข้ามไม่ได้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์กันเองเขาก็อ่านกันออกนะครับว่า ตรงแล้วเนี่ย ไบเดน กำลังทำอะไรหรือว่าได้สั่งการอะไรลงไป นี่คือการติติงกันเองนะครับเป็นการเมืองในประเทศของเขา อันนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนในโลกเนี่ยนะครับผู้สังเกตการณ์ทั้งหลายก็คงจะมองเห็นอะไรเหมือนกันเอาละครับทีนี้คุณทรัมป์จะทำยังไง <coughs> ถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ย วันนี้นะครับจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งอะไรใครได้เลยจนกว่าจะถึงวันที่ 20 มกราคม อันนี้ตามตัวเนื้อตามตัวกฎหมายนะครับ มันเป็นเช่นนั้นหากแต่ว่า คนอย่างทรัมป์เนี่ยนะครับที่เราก็เห็นบุคลิกภาพลักษณะการทำงานอะไรกันแล้วเนี่ย ผม เชื่อว่านะครับทรัมป์จะมีวิธี ครับที่จะทำให้เรื่องนี้ ไม่เป็นโจทย์ยากสำหรับเขา ในอนาคต ผมเชื่อนะครับไม่ทราบว่าทรัมป์จะทำอย่างไร แต่ ผมเชื่อว่าทรัมป์ไม่ปล่อย นะครับให้เรื่องมันบานปลายไปแน่เพราะว่าอีกตั้ง60วันเพราะฉะนั้น มันอาจจะมีบุคคล นะครับ ที่3นะครับมีทีมทำงานในการล็อบบี้ ใช่ไหมครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ ที่จะไปพูดกับเซเลนสกี้ นะครับ เพราะวันนี้นะอย่าลืมนะครับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจเนี่ย คือเมื่ออำนาจจะไปอยู่ที่ใครยังไงประเทศต่างๆในโลกวันนี้ หันไปคุยกับทรัมป์กันหมดแล้ว แม้กระทั่งสีจิ้นผิง ใช่ไหมครับที่ดำเนินนโยบายอะไรกันมาวันนี้ผู้นำของโลกเนี่ยครับ คืออันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะครับว่ารู้ว่าใครกำลังจะไปแล้วใครกำลังจะมา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทรัมป์ นะครับนี่คิดเอาเล่นๆนะครับเราคุยกันทรัมป์ก็ต้องหาวิธีที่จะไม่ทำให้ ปัญหาเนี่ยมันบานออกไป นะครับหรืออย่างน้อยที่สุด delay ไอ้ตรงนี้เอาไว้ มันคุยกันได้ครับเพราะคนที่จะตัดสินใจ ที่จะปล่อยของอันเนี้ย ที่จะทำให้เกิด สงครามบานปลายเนี่ยมันคือเซเลนสกี้ถ้ามีการพูดกันนะครับแล้วมีดีลลับ
อืม
นะครับว่าเซเลนสกี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะซึ่งอาจจะทำให้เซเลนสกี้พอใจ นะครับแล้วก็ยับยั้งชั่งใจผมเชื่อนะครับนี่คือ เรื่องที่จะต้องต่อสู้ กับฝ่ายเดียวกันเอง นะครับในทางการเมืองแล้วก็เรื่องที่ ผมเชื่อว่าเขามีฝีมือที่จะทำตรงนี้ครับ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะระหว่างที่ทุกๆฝ่ายคงพยายามที่จะต่อรองกันอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อรักษาทั้งเรื่องของเจตจำนงทางการเมืองนะคะก็เรื่องของความพยายามที่จะไม่ให้ความขัดแย้งมันลุกลามบานปลายหรือว่าสร้างอำนาจต่อรองที่ให้ได้เปรียบมากที่สุดนะคะท่านนิพัฒน์ มองความสุ่มเสี่ยงจากการอนุมัติของไบเดนครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่การลุกลามเป็นสงครามโลกครั้งที่3แบบที่ทางผู้บริหารระดับสูงของรัสเซียขู่หรือเปล่าหรือว่าทำให้รัสเซียชิงลงมือด้วยอาวุธร้ายแรงถึงขั้นไปสู่การใช้อาวุธอย่างนิวเคลียร์ที่เขาก็เคยขู่หลายครั้งหรือเปล่าว่าเขาจะต้องปรับ doctrine เพื่อที่จะรับมือและนี่ก็คือ red line หนึ่งอย่างที่รัสเซียเคยประกาศเอาไว้นะคะเสี่ยงไหมคะสงครามโลกครั้งที่3
ตอบคำถามได้เลยว่าสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราก็เห็นระดับสงครามมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับมีการขู่กันว่าจะใช้นิวเคลียร์ tactical นิวเคลียร์นะครับคุยกันมาเป็นปีแล้วตรงนี้เอาละครับมันก็ยังมีอุณหภูมิของมันอยู่อุ่นๆไป แต่ตรงนี้เนี่ย น้ำจะเดือดแล้ว นะครับ ถ้าเซเลนสกี้สั่งใช้เนี่ย ตรงนั้นนะครับ เซเลนสกี้ เองก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ว่า จะพาตัวเองจะพาชาติไปอยู่ที่ไหนอย่างไร นะครับ อันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้อะไรยังไงซึ่งเขาก็ปกป้องดินแดนประเทศของเขาประเทศของเขาถูกรุกราน นะครับประเทศของเขาถูกรุกราน กลับไปนิดนึงตรงนี้ว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ดูตรงนี้อยู่คุณชมคุณกีตาร์ตรงนี้นะครับว่าตกลงนี่มันยังไงกันเนี่ยนะครับนิดเดียวตรงว่า เกือบ 1,000 วันมาแล้วที่กองกำลังของรัสเซียนับแสนรุกเข้าสู่ประเทศยูเครน ครับ พื้นที่นะครับถ้ามีแผนที่ประกอบด้วยผมก็ยังขอใช้หน้าปัดนาฬิกาอยู่เหมือนเดิมนะครับเลข12 13อะไรนี้นะครับ นึกตามกันแล้วกันว่า พื้นที่ที่รัสเซียกองกำลังรัสเซียนับหมื่นเนี่ยตอนนี้อาจจะเหลือแค่เป็นหมื่นนะครับยึดครองอยู่ถ้าขีดเส้นวันนี้ มันจะประมาณสักเลข2นะครับของหน้าปัดนาฬิกา โค้งลงมาถึงประมาณเลข7นะครับนี่คือพื้นที่ ลูฮันส์โดเนสนะครับซาโปริเซียเคอร์ซันอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ลงมาถึงไครเมียตรงเนี้ย คุณกีตาร์ มันประมาณ 18% ของพื้นที่ยูเครนเขานะ นี่คือดินแดนที่รัสเซียเข้ามายึด ยูเครนอยู่นะครับเกือบพันวันเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ สิ่งที่เราต้อง พูดกันอย่างเรียกว่าต้องเข้าใจสถานการณ์กันสิ่งที่เซเลนสกี้พยายามจะทำเนี่ย เขาคือการปกป้องดินแดนของเขาความพยายามที่จะขับไล่ กองกำลังของอีกประเทศหนึ่งออกไปจากดินแดนของเขา นะครับ สิ่งที่รัสเซียก็กำลังทำก็คือดำรงความมุ่งหมาย นะครับสำหรับพื้นที่ 18% นั่นที่ไปยึดเอาไว้ อย่าลืมนะครับว่า ย้อนไปปีที่แล้วเนี่ย <coughs> ปูตินเอาไอ้ดินแดนพวกนี้ผนวกดินแดนพวกนี้เข้าไปผ่านสภาแล้วนะครับ บอกว่าเป็นดินแดนของรัสเซียไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ เราเป็นคนดูนะครับเราก็ต้องเห็นตรงนี้ <coughs> เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มาถึงตรงนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับถ้าเซเลนสกี้ พยักหน้าบอกให้ใช้ไอ้ตัวนี้ได้ ATACMS เนี่ยนะครับขีปนาวุธวิสัยไกล ตรงนั้นถ้ามันเริ่มขึ้นแล้วทุกอย่างจะไม่มีใครบอกได้หรอกครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้การตัดสินใจนะครับ ที่ของเซเลนสกี้จะเป็นตัวเปลี่ยนครับ จะเป็นตัวเปลี่ยน รูปแบบสถานการณ์ของสนามรบแล้วก็ภูมิภาคด้วยซ้ำไป
นี่จะเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่โลกจะเจอในช่วงปลายปีนะคะผกผันแล้วก็มีความแปรปรวน ไม่หยุดยั้งเลยนะคะแม้ว่าเราจะมองว่าคุณทรัมป์จะมาสงครามจะยุติใน 24 ชั่วโมงนะคะแต่ว่านาทีนี้ดูเหมือนเกมพลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะเราคงได้มีโอกาสเรียนเชิญท่านนิพัฒน์มาพูดคุยแล้วก็อ่านสถานการณ์ให้พวกเราได้รับฟังอีกนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการร่วมพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณกีตาร์ครับขอบคุณทีมงานขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบพระคุณท่านนิพัฒน์ที่สละเวลานะคะพูดคุยกับเราในห้วงเวลาสำคัญข่าวใหญ่ของโลกเรื่องการอนุมัติขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนนะคะนาทีนี้ อยู่ในกำมือของเซเลนสกี้ค่ะที่จะตัดสินใจในการจะใช้อาวุธนี้หรือไม่จะใช้อย่างไรจะโจมตีจุดไหนและสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะที่ท่านนิพัฒน์บอกว่าตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้วนะคะความขัดแย้งมันมาถึงจุดที่เป็นจุดเดือดขั้นสุดเพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่น่าจะยอมยืนเฉยๆให้ยูเครนโจมตีเพราะรู้ว่ายูเครนมีอาวุธอันทรงอานุภาพจากฝั่งตะวันตกมาแบบเต็มกำลังแล้วนะคะจะชิงลงมือก่อนหรือไม่การโจมตีระหว่างกันคงจะดูเดือดรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะคะนาทีนี้ก็เป็นช่วงที่โลกนั้นกำลังมีความหวั่นไหวแล้วก็ระสับระสาย